มาต่อกับ Resident Evil 5 นะครับ part สุดท้ายกันแล้วนะครับจะจบอย่างไรต้องไปดูกันเลยนะครับ ไอเครื่องนี้ part ที่แล้วนะครับ ก็คือมันช่วยเอาไวรัสออกไปแล้วนะครับ ปรสิตฟิลขอบคุณพระเจ้ามันออกไปแล้ว โอเคครับ ออกไปแล้วหรือยังไม่ออกก็ถือว่าออกไปแล้วแล้วครับ ต่อจากนี้ก็ไม่ต้องทรมานอะไรกับมันแล้วนะ โอเค เยี่ยม ภารกิจของเรา นะฮะประธานาธิบดีครับ ไป part นี้จะจบกันแล้วนะครับ ก็ยังนั่งแยกต่อไป โอเค เยี่ยม ฉากมันใหญ่โตเหลือหลายครับ มี ดีนะหันมาก่อน ครับผม มีพ่อค้าอีกเหรอวะ โอ้โห มียันจุดจบจริง
Got a selection of what are you selling?
ๆแกกูซื้ออะไรหรอวะงานเนี้ย ขอขายก่อนเว้ย เต็มกระเป๋า เต็มตอนเนี้ย
Is that all? <laughs>
อ๋อ นี่ไง ได้มายังไม่ได้ขายเลย นั่นเลยครับ เยี่ยม
What are you buying?
ไม่ต้องซื้ออะไรหรอก เต็มหมด แล้ว
Come back anytime.
อ่ะจริงยังที่เซฟอีกเหรอวะ โอ้โห นี่ไง final chapter ครับ Chapter สุดท้ายครับ ลงมาทางนี้ เป็น cutscene เยี่ยมครับ
Something's not right. Ashley, you stay here.
มีบางอย่างไม่ปลอดภัย แอชลีย์ลองนี้นะ โอเคครับ ขึ้นไปแล้ว เอด้า อ้าว ไงโดนจับไปไง
Ada!
เอด้า โอ้ ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ แม่เว้ย ตายยากจริงเลย ทำอะไร ทำอะไร
Better try a new trick, 'cause that one's getting old.
เฮ้อ ไปใช้ที่อื่นไหม ขอแปลแบบผมเองดีกว่า
You okay?
โอเคไหม
I've been better.
<laughs>
What's so funny?
มีอะไรน่าขำวะ
Oh, I think you know.
โอ้ฉันคิดว่า
The American prevailing is a cliche that only happens in your Hollywood movies.
น่าจะถึงเวลาที่ฉันออกโรงเองแล้วนะ รู้สึกครั้งนี้ต้องสู้กับมันจริงๆแล้วครับ
Mr. Kennedy,
โอ้มีสักคน
you entertain me. To show my appreciation, I will help you awaken from your world of cliches.
อยากจะกำจัดฉันอย่างนั้น เหรอ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ อีเอ้ยโห ลูกตาออกจาก ปาก
Ada, stand back.
เอด้าไปหลบก่อน โอ้แปลงร่างครับโอเคเป็นไรวะ โอ้โหเหมือนแมงมุมเลยครับ น่าจะแมงมุมนะ ขาครบยังออกไม่ครบดินั่นแหละ โอ้แมงมุมมีปากโอ้ไม่ตายหน้าแย่จริงๆครับ เอา ลิปล็อกด้วยเยี่ยมครับโอ้โหมันได้อย่างนี้ด้วยวะโอ้ย โอ้โหยิงไม่เข้าด้วย เนื้อมึงยิงไม่เข้าเดี๋ยวเนื้อมึงเหลืออะไร โอ้โห ตานั่นแหละครับเยี่ยมตานะครับ คืนคอมันใช่ไหม แล้วก็จิ้มไปดิ สะใจเว้ย แต่ก็ยังตื่นมาได้อยู่นะครับ โอ้ตัวมันยิงได้ครับแต่ว่าเลือดลดนิดเดียวนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น โอ้มันโกรธแล้วเว้ยโกรธแล้วเว้ย โกรธแล้วกูหลบกัน ทำอะไร จะทำอะไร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  จะทำอะไรจะทำอะไรฮะ จะทำอะไร ลงนอนไปเฉยๆเลย โอ้โห เว้ย แข็งดีจริงๆแล้ววะ เอาไปอีกหนึ่งไหม เฮ้อ เฮ้อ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  เฮ้อ ข้ามไปฝั่งโน้นเร็วๆสะพานสะพานนั่นแหละเยี่ยม ไปแล้ว อย่าโดดมานะ เมื่อไม่โดนกูอยู่งี้โว้ย โอ้โห ทำจากอะไรวะเนี่ย ไม่ใจเย็นดิโอ้โหนี่หลบได้อยู่เว้ย ไปอีกไหม ให้มันได้งี้เดียววะ เอาโบเคนเลยรอเลย อยู่เฉยโอ้โห <laughs> โดนไปไหมหนักๆเลยไหม ให้มันได้งี้ดิ ไหนเหรอ หลบได้อีกอ่ะโหไม่ได้เด็กครับนะ เอาอีกไหม หลับตายอีก ก็หลบได้อีกอ่ะ ไง เออ เออ เออครับ นอนเฉยๆนอนเฉย เออเต็มเต็ม เติมเติมเติมไปไว้เออนั่นแหละ ครับมา มาอีกดีมาอีกดี เออ มาอีกดีก็หลบได้อีกอ่ะเออ ไม่ต้องโดดมาฝั่งนี้นะ เออหนักๆครับหนักๆเออจัดหนักๆเลยอย่างนี้นะครับ เออตาตาตาลูกตา เออลูกตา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  เออ ก็ยังไม่โดดมาอยู่นะครับเออนะก็ยังโง่ต่อไปนะครับ ก็หลบได้อีกอะครับเออจะปามาทำไมไม่เข้าใจ เออ หลบอีกอะครับไม่รู้เรื่องอะครับเออหลบอีกครับ ไม่ข้ามมาทีวะ หลบได้โว้ย มาโดดมาโดดมา นั่นแหละ โดดมาฝั่งนี้แล้วเหรอ น่าจะมาตั้งนานแล้วนะ เออมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆเออมาใกล้ๆมาใกล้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 อีกเออเอาเลย ใกล้อีกดีเออ เออ น่ะ
Use this.
อะไรเอ่ย เยี่ยม RPG เจอมันแล้ว RPG เดี๋ยวขอโดดก่อน เออนั่นแหละโดดเออนะเออ โอเค RPG เก็บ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  RPG เก็บเก็บ เออได้แล้วโอเคโอ้โหกระเป๋า กระเป๋าเหลืออะไร เดี๋ยวขอเคลียร์แป๊บ เคลียร์แป๊บนึงกระเป๋าโอ้โห ขอเคลียร์เป๋าแป๊บนึงเออ ดูดิเล่นเพลินจนลืมเคลียร์เลยโอ้โห ให้มันได้อย่างงี้ดิครับ กระเป๋า กระเป๋าเคลียร์ไม่ได้เออ ใจร้าย เอาระเบิดทิ้งให้หมดเลยเพราะดูทางไม่ต้องใช้แล้วล่ะเนี่ย เออทิ้งให้หมดทิ้งให้หมด นั่นแหละเอาจนกว่าจะใส่ RPG ได้อะเออ ครับ เดี๋ยวขอศึกษาแป๊บ อะไรเอ่ย special ด้วยโอ้ special โอเค ใช้เลยดิรออะไร เออทิ้งให้หมดครับไม่ใช้แล้ว เตรียมเลง ยิงไม่ดิเออโดนไหม โดนไหมโดนไหม โดนไหม นั่นแหละเยี่ยมเออตายไหมเออ เออเป็นไง เป็นไง เดี้ยงไหมล่ะ เออเป็นไง เก่งนักมึง ตัวอย่างไวรัสครับ เอาเลย อ้าว
Sorry, Leon.
โทษทีนะลีออน
Hand it over.
ยกมือขึ้นเอด้า
Ada, you do know what this is.
รู้เหรอรู้ไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่
Hmm.
รู้ เสียงฮออ้าวไปเลย เดี๋ยวดิ เอาไปง่ายเหรอ โอ้โดดลงฮอเลย ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวล
Don't worry. I'll take good care of it.
ฉันจะรักษามันอย่างดี
Ada!
เอด้า
Gotta go. If I were you,
ก่อนจะไป ฉันขอทำอะไรบาง
I'd get off this island too.
อย่างก่อนนะ เฮ้ย
She really pushed it.
จะระเบิดก่อนนี้เหรอไม่
Here, catch.
อ่ะรับไป
Better get a move on.
อ่ะเธอต้องไปแล้วนะ
See you around.
เอาไปเจอครั้งหน้า ก็ยังดีมยังส่งกุญแจมาให้กูวะเวลาก็ยังเดินตอบโอ้โหน่ารักเชียว
Very cute.
โอ้ยน่ารักจริงเลย ครับ เอาเจ็ตสกีอ๋อเข้าใจแล้ว กุญแจเจ็ตสกีนี่เอง เหลือ2 นาทีครึ่งรีบไปเลย อย่างไวเลย ไอ้นี่ไม่นี่เลยนะ โอเครีบไป2 นาทีวิ่งเร็วได้แค่นี้เหรอวะ ตายตายตายไม่ไหวเนี่ย ลงเลยรีบลงอย่างไวเลย รีบไปรีบไปเว้ยตอนนี้รีบเว้ย แหมนี่ก็ยืนรอ ลีออน
We have to get off this island now.
เราต้อง รีบไปแล้ว
It's gonna blow any minute.
It's gonna what?
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ยังไม่ต้องรู้ตอนนี้รีบไปก่อนเถอะ ครับผม วิ่งตัวเปล่าไม่เท่มันต้องถือปืนดินี่แหละ โอ้ยแล้วเหลือ2 นาทีให้ตายเหอะ ทำไงไปทางนี้เหรอ รีบไปใช่ไหมโอเค เดี๋ยว รับโอเค โอเคครับ อย่างนี้ใช่ไหมแล้วไงต่อนี่ไงเจอแล้วรีบไปรีบไป ไข นั่นแหละขึ้นมา
Hang on, sweetheart.
จับฉันไว้แน่นๆ ไปแล้วบรืนมาโอ้กูขับเองด้วยไอ้โอ้ เดี๋ยวโอ้ซ้ายขวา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 โอเค ซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาขวาโอเคไม่โดนไม่โดนไม่โดนหลอกนะ โอ้โหระเบิดด้วยวืนลงต่ำนั่นแหละครับระเบิดยังระเบิดยังคง เยอะแล้วนาทีกว่าจะทันไหม คลื่นข้างหลังเรา
I know. Just hold on.
โอเค งั้นจับไว้ ต้องเร่งความเร็วแล้วคลื่นตามหลังมาครับ จิบหายกูต้องเร่งแล้วโอ้โห เราจะดูทางออกอะเนี่ย ทางนี้ใช่ไหมโอเคโอ้ยเกือบโอเคครับ ทางไหนได้ซ้ายโอเค ขวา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 โอเคขวาด้วยขวาขวาอีกขวาอีก ขวาครับขวาขวาซ้าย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 ครับ ซ้ายขวาขวาโอเค อ่ะโอเคครับออกมาได้แล้วเยี่ยมเย้เธอ กูทำได้ไงโอ้โห กูทำได้ไง อ้าวสังหัน
Ashley!
แอลลี่ แอลลี่
Ashley!
เธออยู่ไหน
Where are you?
ลีออน อยู่นี่เอง
Come on.
ขึ้นมา กลับบ้านเถอะ
Let's go home.
Sounds like a great idea.
ฉันมีไอเดียที่ดีกว่านี้เราน่าจะไป
Mission accomplished.
ฉลองกันหน่อยนะ
Right, Leon?
Not quite.
ไม่ใช่ตอน นี้
I still have to get you home safe.
ฉันยังต้องพาเธอกลับบ้านอยู่ ครับก็
So, after you take me back to my place,
happy ending ครับ
how about we do some overtime?
ฉันรู้สึกดีเวลาอยู่กับเธอ
Sorry.
ขอโทษทีนะ
Somehow I knew you'd say that, but it doesn't hurt to ask, you know? So, who was that woman anyway?
Why do you ask?
Come on, tell me.
She's like a part of me I can't let go. Let's leave it at that.
ครับก็จบนะครับจบแบบหวานๆเลยนะครับ ผมว่าอีลีออนน่าจะได้แฟน <laughs> นะครับ ครับผมก็เรียบร้อยครับสำหรับ Resident Evil 4 โอ้โห ดำเนินมาหลาย part แล้วเกินเกือบ20 part กว่าๆได้ครับก็จบกันไปแล้ว กับ เกมในตำนานอีกเกมหนึ่งนะครับ ก็ คงจะได้รู้อะไรมาก พอสมควรอยู่นะครับ ก็ ใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นนะครับ คนดีอย่างเราก็ มีอะไรคุ้มครองนะครับทำให้แบบรอดมาได้เรื่อยๆนะ ไม่โดนแบบว่า โดนฆ่าง่ายๆตายบีเดทวะ <laughs> ขนาดไม่โดนฆ่าง่ายๆนะครับพูดเองกูวะ เอาไงเดี๋ยวเกมนี้มันมีคติตรงถ้าใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะ คนที่เคยเป็นคนดีก็ไปหลงผิดนะ ก็สุดท้ายก็ไม่รอดเราอยู่ดีอะนะครับ ก็ ผมแค่ภาค5ด้วยก็ภาค5เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงก็ไปติดตามด้วยนะครับจนจบเลยนะ จบไปแล้วสำหรับภาค4ครับก็ ไป see you นะครับ บ๊ายบาย